เราจะลองจุ่มลงไปเลยนะครับ โอ้โห จุ่มสักครู่นะครับ ยางสนมันคล้ายๆเทียนเลยนะครับ มันโดนความร้อนไม่ได้เลยนะ สังเกตสนจะแบบ เหมือนกับเดือดอะนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกนะครับหลังจากที่ หายหน้าหายตาไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับซึ่งไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับก็ วันนี้มีเวลานะครับก็จะมาแกะกล่องยางสนกันนะครับก็คือของเพิ่งส่งมาที่บ้านนะครับเป็นยางสน ในที่นี้ก็คือเอาไว้สำหรับในการทำความสะอาด หัวแร้งนะครับ หัวแร้งบางทีเราใช้ไป นานๆมันก็จะมีแบบคราบดำๆนะครับเวลาเราแตะงานนะครับแตะชิ้นงานตะกั่วก็จะไม่ติดดังนั้นแล้วหัวแร้งสำคัญมากนะครับร้อนขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าหัวแร้งไม่สะอาดนะครับมันก็จะไม่ติดชิ้นงานนะครับดังนั้นแล้ว บางทีเราเอาคัตเตอร์ไปขูดนะครับตรงหัวก็ไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นแล้ว วันนี้เราก็จะใช้ยางสนก็คือผมก็ ยังไม่เคยลองนะครับเห็นเขาบอกว่ายางสนใช้ดีมากนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผ่านมาผมเคย ทดลองก็คือลงคลิปเกี่ยวกับการใช้เกลือนะครับคือในนี้เป็นเกลือนะครับ ที่ใช้ในการทำความสะอาด หัวแร้งนะครับก็แค่แตะลงไปหัวแร้งก็สะอาดก็ถือว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเกลือเนาะ นะครับคงไม่ใช่เกลือที่เราใช้ทานทั่วไปนะครับเป็นเกลือสำหรับในการ ทำความสะอาดหัวแร้งนะครับก็ลองย้อนไปดู คลิปเก่าๆที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับอันนี้เกลือนะครับ แต่วันนี้นะครับเห็นเขาบอกว่า ไอ้ยางสนก็ดีเหมือนกันผมก็เลยลองสั่งมานะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ทดลองดูนะครับทดลองดูว่าจะดีตามที่เขาล่ำลือไหมนะครับ เห็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นช่างเขาบอกว่ายางสนใช้ดีมาก นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่ยางสนอันเดียวนะครับ ใส่ถุงพลาสติกมานะครับ ราคาไม่แพงครับผมซื้อแค่รวมส่งแล้วก็46 บาท 46 บาทนะครับ อันนี้รวมส่งแล้ว ครับ แต่ดูก็แข็งๆนะครับ คือเขาจะแข็งก็คือเป็นยางสนนะเนาะนะครับ ลักษณะเขาแข็งอยู่แล้วแต่ใสงามมากนะครับใสงามมาก ก็ เดี๋ยวเราจะลองมาทำความสะอาดหัวแร้งดู นะครับ คือหัวแร้งอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะครับแต่ตกสังเกตตรงปลายนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ ตรงปลายผมจะ เคลือบตะกั่วเอาไว้บ้างแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่า เราจะเสียบปลั๊กให้หัวร้อนเสร็จแล้วก็จุ่มลงไปว่า ยางสนจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะ เสียบปลั๊กเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ครับตอนนี้หัวแร้งก็น่าจะร้อนได้ที่แล้วล่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันเลยนะครับก็อันนี้ใหม่เลยนะครับผมยังไม่เคยทำเนาะนะครับ ก็ เห็นเขาทำกันนะครับก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับเราจะลองจุ่มลงไปเลยนะครับ โอ้โห จุ่มสักครู่นะครับ ยางสนมันคล้ายๆเทียนเลยนะครับ มันโดนความร้อนไม่ได้เลยนะ สังเกตสนจะแบบ เหมือนกับเดือดอะนะครับ ลองอีกสักรอบนะครับ แบบนี้ไหม เราคนๆแบบนี้หน่อย คือตะกั่ว มีความร้อนนะครับ ตอนนี้ควันขึ้นเยอะเลยครับเนี่ย บางทีสายตาเราก็อันตรายนะครับเรา ต้องเป่าควันออกไปหน่อยบางทีมัน โดนสายตาเรานะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันครับ เดี๋ยวผมเอายางสนวางก่อน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มัน เริ่มที่จะใส่ออกมานะครับ ใส่ออกมา กล้องของผมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ มันจะ ไม่ค่อยโฟกัสมองไงดีครับ ต้องนิ่งๆไหม หรือว่าออกข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมวางข้างล่างตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ละเลงแบบนี้เลยครับ ละเลงแบบนี้เลย คือยางสนมันโดนความร้อนมันก็จะละลายเหมือนเทียนนะครับสังเกตมันจะเป็นน้ำ เหมือนเทียนเลยนะครับ นี่ โอ้โห โอเคนะครับความใสเงางามเกิดขึ้นบังเกิดขึ้นสังเกตไหมครับ สังเกตไหมครับ จะมีความเงา เงางามออกมานะครับ คือถ้ามันใสแบบนี้สามารถที่จะเอาไปแตะชิ้นงานได้นะครับ ไปแตะชิ้นงานได้เชื่อมแล้วติดว่างั้นเถอะนะครับ แต่ไอหัวแร้งของผมหัวเนี้ยมัน คือมันใช้มานานนะครับมันใช้มานานคือก่อนที่ผมจะ ตอนช่วงก่อนหน้านี้มันจะแบบดำเคลือบไปหมดเลย นะครับแต่ตั้งแต่มาใช้เกลือ ก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็จะใช้ควบคู่ไปกับไอ ยางสนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ2ตัวนี้นะครับคือถ้าใช้กับเฉพาะไอ ฟองน้ำอันนี้คือเป็นฟองน้ำสำหรับในการทำความสะอาดหัวแร้งเนาะนะครับเราชุบน้ำมันก็จะนุ่มๆออกมาคือมันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยเงา นะครับช่วงหลังๆมาผมก็ใช้เกลือนะครับอันนี้ผมก็ซื้อในร้าน ขายออนไลน์เหมือนกันนะครับมีขายเยอะแยะลองไปค้นดูนะครับ ก็วันนี้มา มีของเล่นตัวใหม่ก็คือยางสนนะครับ ก็ ผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับมันก็เงาขึ้นมาเนาะนะครับก็เพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะลองเอายางสนไปใช้ในการทำความสะอาด หัวแร้งนะครับเราก็ลองหาซื้อดูนะครับในร้านอินเทอร์เน็ตทั่วไปก็มีขายนะครับร้านค้าออนไลน์เนาะ ไม่ต้องมาถามที่ผมนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ขายนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่มีนะครับผมไม่ได้ขายผมก็ซื้อเขามาใช้เหมือนกัน ก็ คือมีอะไรเราก็เอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ อะไรดีเราก็ว่าดีอะไรไม่ดีเราก็ไม่ดีตามนั้นนะครับ ใส่ออกมาสังเกตไหมครับ มีความใสออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะครับโอเคนะครับ คุณภาพก็พอๆนะครับพอๆกับเกลือเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ การใช้เกลือนะครับใน การทำความสะอาดหัวแร้งเพื่อนๆก็ไปดูในคลิปนะครับ ในคลิป ที่ผมเคยสาธิตได้นะครับ ตรงนี้มันคือตรงนี้เป็นฝาปิดเนาะนะครับ อันนี้เป็นเกลือข้างในจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราเอาหัวแร้งจุ่มลงไปมันก็จะเดือดเหมือนกันนะครับ มันคือเกลืออันนี้มันคล้ายๆผงนะครับเป็นเกลือผงอะนะครับถ้าเอาหัวแร้งจุ่มลงไปมันก็จะ เดือดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดูคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาเกินไปผมไม่สาธิตให้ดูแล้วนะครับ สำหรับการใช้เกลือในการทำความสะอาดหัวแร้งนะครับ ก็วันนี้เป็น คลิปสั้นๆเนาะนะครับในการทำความสะอาดหัวแร้งนะครับก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ ช่วยกดติดตาม ในช่องของผมได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปดีๆนะครับ ที่เป็นไอเดียนะครับเอามานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ